ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก็อันนี้แปลงของพ่อตาผมเองนะครับ ก็จะ ย่ำวันนี้นะครับ เพราะว่าน้องนกกำลังขับออกมานะครับ น้องนกก็ได้เคาะสนิมอีกแล้วนะครับผมเพราะจอดไว้นานเนาะ ทำงานเดือนละครั้งนะครับ จะปั่นนะ นี่นะครับเผื่อเพื่อนๆสงสัยเนาะถ้าเกิดว่า ขั้นตอนแรกนะครับของการทำนานะครับ แต่ว่าอันนี้พ่อตาผมไถเอาไว้นะผมปกติเราจะไม่ไถก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า หญ้ามันไม่รกเนาะ อันนี้หญ้ามันรกรอยไถเอาไว้นะครับเขาก็จะปั่นเลยนะครับปั่นแล้วก็จะเอารถไถ มาย่ำนะครับ มาแล้วพ่อตาผมมาแล้ว เดี๋ยวผมไปช่วยพ่อตา เปลี่ยนล้อแป๊บนึงนะผมต้องเปลี่ยนล้อเนาะ มาดูน้องนกบ้างนะครับ ก็ยังไม่ได้ถอดล้อนะครับเดี๋ยวพ่อตาเอา กาแฟไปให้ รถปั่นนะครับผม ไม่ให้รถปั่นสิให้คนขับรถปั่นนะครับ ก็ยังอยู่นะครับเครื่อง RT 104นะครับอันนี้ของ PA นะครับผมเครื่องนี้ ตอนนี้ไม่ได้ขายนะไม่ได้ปล่อยนะครับแต่ผมมีหลายเครื่องมาก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ มีเป็นสิบๆเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่ที่บ้าน 2-3 ตัวนะถ้าใครอยากได้ก็ นะผมก็จะมีคลิปหรือว่าโทรมาถามก็ได้นะ อันนี้ก็น้องนก NT 141เนาะ มารีวิวนะเผื่อเพื่อนๆคิดถึงนะครับหรือว่า ทาง ผู้ที่เข้ามาดูใหม่ๆเนาะคนแรกๆนะครับ ก็ซื้อมาก็ในราคา 37,000 นะครับคันนี้ ผมซื้อมาแพงกว่าของพี่เอนะครับ 37,000รีวิวให้ดูเนาะ สีเขียวมรกตนะครับพร้อมขุบนะครับขุบนี่ผมซื้อมา 7,500 นะครับ เป็นขุบตานกนะครับผม อาจจะมีห่อ MKJ นะครับ เหมือนขยายจากกลนะครับขุบตัวนี้เขาก็ เป็นระบบลูกปืนนะครับผมเป็นลูกปืนข้างในนี้นะครับ ลูกปืนนี้ น่าจะ3ตับนะครับ มันก็2นะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะลื่นนะครับเนี่ย ผมย่ำนาไป รู้สึกว่าจะได้4แปลงแล้วนะผม สี่แปลง5แปลงครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีแรกผมก็นึกว่าแต่น้ำมันจะเข้าแล้วลูกปืนจะไปยัดแล้วดินจะไปยัดลูกปืนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเขาจะมีที่อัดจาระบีด้วยนะครับผม นะครับ ทรงของเขาก็จะเป็นเว้านะครับคล้ายๆเป็นตัว ถ้าเกิดว่ามองมาฝั่งนู้นก็จะเป็นตัว V เนาะคล้ายๆตัว V นะครับจะโค้งแบบนี้นะครับผม เป็นสมัยใหม่เนาะแล้วใบตั้งแบบนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่หนักกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาแบบตรงมาแบบนี้นะครับ บางทีมันอาจจะ มันจะไงยังไงล่ะมันจะงัดดินขึ้นนะครับบางทีถ้าเกิดว่ารถเราไม่แรงพอนี่อาจจะ อันนี้ได้นะครับอาจจะหนักเครื่องนิดนึงแต่ก็มีผลไม่เยอะนะครับ แล้วก็วงล้อตัวนี้ก็ ผมสั่งพิเศษนะครับเป็นของนกใหญ่นะครับผม วง30นะครับ แล้วก็เล็บ5นิ้วนะครับผม แล้วก็บางโคนตัวนี้ผมก็ต้องขยับขึ้นนะครับเนี่ย จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับเนี่ยจะเป็นของรุ่น NT 16นะครับ บางโคนต้องใหญ่นะครับถ้าไม่นั้น มันก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะติดนิดนึงครับต้องดันขึ้นนิดนึงนะครับเหมือนของพี่เอเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวผม ช่วยปตาเปลี่ยนล้อแป๊บนึงนะครับผม เปลี่ยนล้อเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยวง อันนี้มันประมาณ 30.5 นะครับแต่ว่าเล็บ5นิ้วนะครับนี่มันจะห่างบางโคนประมาณนี้นะครับ นี่นะไม่ติดหัวน็อตนะครับ ถ้าของพีเอ ติดเลยนะครับผม เนี่ยติดหัวน็อตเลยนะไอ้ใบเล็บนี้นะครับเนี่ยติด ต้องงัดบางโคนขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลามันดินมันโอบล้ออะไรมาก็เดี๋ยวจะสีบางโคนเอาเนาะ นี่นะแต่ว่าอันนี้มันตรงรุ่นของมันเลยนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับผม เตรียมตัวจะลงงาน ก็มีเพื่อนๆทักมาว่า อยากจะให้ผมลองใส่วินหน้า3หรือว่า 3.5 นะครับแล้วก็ย่ำเป็นเกียร์2นะ ตอนนี้ผมก็บอกว่าน่าจะได้นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่นั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำแบบนั้นนะครับ กำลังเครื่องนี่มันจะเหลือเยอะนะครับแล้วตัววินนั้น อาจจะขาดเอาได้นะครับ ผมเคยแล้วนะวินตัวนี้นะครับผมใส่วินหน้า3นะครับแล้วก็ใช้ล้อฝั่งละ3ล้อเหล็กนะครับเป็นนาหลุมเนาะ แล้วผมไปวินนะครับตัววิน มูเล่นี่ขาดเลยนะครับผมเพราะว่ากำลังเครื่องมันเหลือเยอะนะครับ นั่นแหละเหมือนกับว่ามันจะไม่ สมดุลกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะลองก็ลองได้นะไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำไปประมาณนั้นเนาะเพราะว่าผม เคยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอยากจะลองทำคลิปให้ดูนะครับแล้วถ้าว่างๆเราจะ ลองใส่หน้า3แล้วใส่ นก เป็นเกียร์3นะครับ โอเคเนาะ มาจะไปลงที่บิงนานนะครับ ถึงบิงนาแล้วนะครับผม กำลังจะลงโคลนอีกแล้วนะน้องนก เดี๋ยวก็ได้ล้างอีกอะผมอะ วืบนี่ เลอะไม่ได้เลยนะผมเนี่ย เป็นอันต้องล้างตลอดนะครับ มาแล้วอันนี้เกียร์1นะครับพอตาผมไปจัดวินมาใหม่นะใช้หน้า5เลยนะครับ ก็วิ่งตามไม่ทันนะเนี่ย เกียร์1อย่างไวเลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นเกียร์2ก็ไวกว่านี้อีกนะครับ ว่าบิ่งนาก็เล็กนะ นิดเดียวนะประมาณ3 ไร่กว่าๆนะครับ3 ไร่นิดๆนะครับ แค่นี้ก็ไวแล้ว ถ้าเกิดว่าใช้วินหน้า3แล้วก็ใส่เกียร์3นะผมว่าเอาไม่อยู่นะครับ แต่ว่าผมว่าไปไหวแน่นอนนะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็ สุดคันนานะครับเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันไวไปเนาะ รถปั่น ไปด้วยแล้วก็ย่ำไปด้วยนะครับ รถปั่นก็ใบโรตารี่หมดแล้วนะครับเนี่ย3 เดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่านาไอ้แถวนี้มันค่อนข้างเป็นดินทรายนะครับแล้วก็ เขาปั่นแห้งซะส่วนใหญ่นะครับ ใบก็เลยหมดไวนะครับเนี่ย พอตาใส่เกียร์2แล้วนะครับผม นี่สิ่งเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่เคยอัดเต็มสูบสักครั้งเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ทางเจ้าของเดิมพี่เอเขาบอกว่าเคยอัดเต็มสูบสักครั้งยังนะครับ ผมก็บอกว่ายังนะครับ เนี่ยรอกำลังเครื่อง104กับเกียร์2วินหน้า5นะครับหลัง8ไปได้ฮะ ไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ <laughs> มาคันเดียวนะครับ ก็มีเพื่อนๆทักมาว่าทำไมไม่เอาไปเข้าทีมกับพี่เอนะครับ ผมก็ขอบอกตรงๆว่ามันไกลนะครับ ระยะทางก็40 กิโลนะครับผมจากบ้านผมไปหาพี่เอนะครับ แต่ว่าผมเอาไอ้รถกระบะวิ่งไปเนี่ยก็แค่แป๊บเดียวนะ ประมาณ 20-30 นาทีนะครับถึงแต่ว่าถ้าใช้รถลากไปนี่อาจจะนานนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เอารถไปทิ้งไว้ที่นู่นนะครับ ก็ ยังไงล่ะก็เป็นห่วงเนาะแล้วก็บางทีทางนี้ก็มีงานนะครับ <laughs> สงสัยอยากจะขับคันนั้นบ้างนะตะเกินนะ เห็นชอบนะสะใจนะครับ พ่อตาผมก็ชอบนะไอ้รถ ยำนาคันนี้นะครับโดนใจนะครับ ไม่ใช่ว่าโดนใจแต่วัยรุ่นนะครับคนแก่อย่างพ่อตาผมก็โดนใจเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าผมซื้อหัวให้ใหม่ พ่อตาบอกว่าขอท่ออันนี้ได้ไหมว่าแบบนั้นนะ <laughs> เพราะว่าชอบท่อตัวนี้นะครับ เสียงมันดังแบบมันไม่ดังเกินไปนะครับ มันจะดังแบบมีเสน่ห์นะครับผม มันยังไงอะดังแบบมีเสน่ห์ ดังแบบโดนด่าใช่ไหม <laughs> มันจะดังแบบอู้ๆสักหน่อยเนาะมันจะมี เหมือนตัวนี้มันจะมีท่อพักอยู่ในตัวนะครับ เป็นใหญ่ตรงกลางแล้วก็ปลายเล็กนะครับ ไม่ดังไปนะครับ หางจะสะเทือนนะเนี่ย เพราะว่าไอ้วงล้อมันเล็บมันใหญ่เนาะถ้าเกิดว่าได้3 นิ้วเนี่ยผมว่าพอแล้วนะ สำหรับตัวผมนะผมชอบแค่3 นิ้วนะครับ เพราะว่าวิ่งไปเนี่ยมันไม่สะเทือนเลยนะครับเหมือนของช่างเอกนะครับ วิ่งนี่อย่างนิ่งเลยนะ ถ้าเกิดว่าเจอดินแข็งๆนะพวกนี้นี่ พวกเล็บ5 นิ้วนี่ผมว่าไปไม่เป็นท่าเลยนะครับมีหวังน็อตล้อหลุดแน่ๆเลยนะครับ นะ อาศัยว่าเดี๋ยวมันจะถ้าเวลามันโดนก้อนขี้ไถนะเนี่ยมันจะส่ายเนาะ หางมันเนี่ย รถปั่นหนีไม่ออกนะครับ หนีปะตาผมไม่ทันแล้วเนี่ย ดีนะมาแค่คันเดียวถ้า2 คัน3 คันนะครับ รถปั่นนี่ช้ากว่านะครับผม ครับ ไล่ละ200เท่ากันก็จริงนะครับ แต่ว่า ผมว่ารถย่ำนาตัวนี้จะไวกว่านะครับ อันนี้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็วิ่งตัดมาก็เสร็จแล้วนะ สงสัยผมจะไม่ได้ขับแล้วเนี่ย ว่าจะลองขับสักหน่อยไม่ได้ขับแล้วเพราะว่าจะเสร็จแล้วเนี่ย ปตาไม่ยอมลงแน่ๆเลย เดี๋ยวเอาไว้ วันหลังก็แล้วกันนะเพื่อนๆเนาะ วันนี้พ่อตายึดไปแล้ว เพราะว่า สงสัยแกจะบอกว่านามันมีน้อยนะครับแล้วก็ กว่าจะได้ย่ำก็เป็นเดือนนะครับก็ เห็นใจพ่อตาผมนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมไม่เป็นไรเนาะ ขำๆนะครับ ก็จริงนะครับผมเพราะว่าแถวนี้มันเขาเสร็จกันหมดแล้วนะครับนา หวานแห้งสักเกือบ 100% เลยนะครับ อันนี้ที่แรกพ่อตาผมเขาก็แนะนำให้หวานแห้งนะครับแต่ว่าพ่อตาผมบอกไม่หวานแห้งนะครับเดี๋ยวจะเอาคุมหญ้าอะไรไม่อยู่นะครับ ก็เลยเอาน้ำดีกว่าชัวร์กว่านะครับ พูดเยอะเหลือเกินแหละ พอแล้วมั้ง โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวคลิปนั้นจะยาวไปนะครับ ก็กว่าจะได้ย่ำนานี่ก็ กว่าจะพูดจบเนี่ย มีคอมเมนต์มาบางคอมเมนต์นะ ว่า เมื่อไรจะทำงานสักทีเนี่ยว่า ผมก็อยากดูอยู่ว่าก็เป็นประมาณนั้นนะครับสงสัยอาจจะเป็นวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นใจร้อนอยากจะดูตอนที่ทำงานเลยนะครับแต่ว่าสไตล์ของผมนี่ก็จะอธิบายก่อนนะผม อธิบายว่าอย่างนู้นอย่างนี้เป็นยังไงความเป็นมามายังไงแล้วก็บอกสเปคนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับผมนี่ขนาดก็บอกขนาดนี้บางคนก็ยังไม่ ยังไงก็ยังไม่รู้นะครับผม ประมาณนั้นเนาะขนาดผมบอกไปขนาดนี้แล้วก็ยังมีเพื่อนๆถามมาอยู่นะครับว่าวงล้อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นคนใหม่นะครับที่เข้ามาดูก็ผมก็เข้าใจนะครับผม ก็ดีครับไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆเนาะก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ